Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
ครับสวัสดีนะครับ วันนี้วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านร้านอะไร เค บี หรือ เค ที ครับพี่
เค บี พี่ เค บี ครับ
ร้านนี้เป็น เค บี นะครับ ไม่ใช่ เค ที แต่จริงๆร้านเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับอืม
อ๋อ แล้ว แล้วปกติร้านอยู่ตรงไหนอะครับ อีกร้านหนึ่งอะ
อีกร้านหนึ่งอยู่พระรามสองครับ แต่ก็เหมือนกับแยกกันละ แยกสาขาละเป็นเป็นพี่คนหนึ่งเขาดู
อ๋อ อ๋อแล้วตอนนี้ยังยังยังมีคนไปเล่นอยู่ปะ
ครับผม ก็มีครับมีจะเป็นบริเวณพระรามสองแถวมหาชัยอะไรพวกนี้ละแวกนั้น
อ๋อแต่ก็คือใช้ เค ที เหมือนเดิม
ใช่
ตรงโน้นคือตรงนี้คือ
ใช่ครับ
เค บี
ใช่ครับ อืม
อ๋อครับวันนี้เราจะพามาดูนะครับ FMA ของพี่อ้นนะครับ
ใช่ครับ
เป็นคันที่เพิ่งจะไปแข่งที่ศูนย์การค้า Thaniya นะครับได้ ได้แชมป์ แล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับญี่ปุ่นนะครับไปเที่ยวนะครับ เราจะมาดูกันว่า คันนี้เขาเซ็ตรถยังไงนะครับวันนั้นก็ถึงชนะได้ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่อ้นอธิบายเลยครับ
ครับผม
อ่าเริ่มเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลย
ก็อติหน้าก็ยอดฮิตครับฟูลลิ่งตรงนี้นะครับ
อ่า เอามาใกล้เลย
เซตแบบทั่วไปเลยนะฮะ
อ๋อก็คือ step step ที่เหมือนเหมือนกันทุกคันเนาะ
เซตแบบทั่วไปเลย ใช่ครับ
แล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้หัวดำๆเนี่ยถ้าเกิดเราใส่มันจะทำให้รถวิ่งช้าลงไหม
มีมีมีส่วนนิดนึงครับ ช่วยดึงช่วยพิงด้วย ช่วยพิงราง
อ๋อ
ก็ก็ทำให้ รถคุมอยู่ ถ้ามาแบบว่าเข้าโค้งแบบเร็วๆฮะเพราะว่าผมจะใช้เป็นลูกปืนหน้า
เพราะเรา
จะไม่ใช้โลถ้วย
อืม ทำไมทำไมเราถึงเอาลูกปืนมาชิดกันแบบนี้
เอ่อมันรับแรงได้ดีด้วยครับ รับแรงได้ดีและเลี้ยวได้ไว ถ้า ในความคิดผมนะ ถ้าทำทำโลหน้าห่างกันมากเนี่ย มันจะดึงฮะ
อ๋อเพราะผมเห็นบางคนเขาจะไว้ด้านบนก็มีเนาะอ่ามันแล้วแต่สไตล์การเล่น
อืม สูงอ่าครับ ครับผม แต่มันเป็นบางจังหวะที่เราลงรางแล้วมันจะเกี่ยว ผมเลยหลบดีกว่า แล้วใช้เอ่อบูทอลูมิเนียมแล้วก็ตัวพิงรับอีกทีหนึ่ง เวลามันลงรางมันจะไม่โดนขอบด้วยในตัวประมาณนี้
ครับแล้วก็มาชุดหลังนะครับ ชุดหลังก็จะเป็น เห็นมันมีอย่างนี้ด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกอะไร
อ่าครับ เอ่อ อันนี้เรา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 เรียกกันง่ายๆนะที่รู้จักกันดุกดิกดุกดิก
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกดุกดิกไหม
ใช่ครับ
อ๋ออย่างเดียวกัน
แต่ไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะตัวนี้ ครับ ไม่ได้เจาะ ผมจะปกติแล้วเนี่ยหลาย
ก็คือ
ๆ ท่านจะใช้กันเนี่ยจะเป็นบูททองเหลืองสองตัวนะฮะแต่ของผมจะไม่ใช้ ผมจะใช้เป็นแหวนเปเปอร์ที่มากับรถกล่องทั่วไปเลย นะแล้วก็มีตัวเอ่อบูท บูทอลูมิเนียมตัวเล็กเพื่อค้ำไม่ให้ไม่ให้สปริงเนี่ยสวิงให้อยู่นิ่งๆอืมเป็นตัวกดหน้าเรียบกว่าเพราะถ้าหน้า contact ยิ่งเรียบยิ่งทำให้ตัวสปริงทำงานได้เต็มที่อืมเพราะถ้าตัวบูททั่วไปเนี่ยมันจะมีเอ่อเขาเรียกอะไร paper สองด้านเลยมันจะกดแค่นิดเดียว
ครับ
ผมเลยเปลี่ยนมาใช้ตัวเดียวดีกว่า
หมายถึงว่าไอ้ตัวทองเหลืองเนี่ยมันมากับรถกล่องเหรอ
ใช่ครับ อ๋อไม่ครับเป็นเป็นอะไรถุงครับเป็นอะไรถุงหมดเลย
อ๋ออะไรถุง
ของ Tamiya
หมายถึงเวลาเราวิ่งแต่รางก็จะอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
มันก็จะอย่างนี้
มีโอกาสที่แบบว่ารถเรามาแรงๆแล้วเลี้ยวมันเหวี่ยงท้ายเหวี่ยงใช่ไหมครับส่วนมากจะเจอปัญหาแบบนี้กัน ก็จะ ถ้ามันเกี่ยวรางเนี่ยอย่างน้อยยังมีสปริงช่วยทำให้ตัวรถเนี่ยไหลกลับมาได้ในรางได้
แล้วก็
ทฤษฎีเหมือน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 เจครับอะคล้ายๆกัน
ส่วนล้อก็เป็น สีเขียวนะครับคันนี้จะมาด้วย
ครับ
โทนสีดำเขียว
ครับ
ล้อนี่เรามาจากรถตัวไหนครับ
เอ็ม เอ ครับ
เอ็ม เอ
ครับ
จำได้ป่าวว่ารุ่นไหน
โอ้ตัวนั้นรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นตัวสปอร์ตซิ่งฮะ ถ้าเอ่อโอ้โหจำจำชื่อไม่ได้จริงนานมากฮะ รถยังอยู่ยังไม่ประกอบแต่เอาล้อมาก่อนละ
แล้วทำไมเราถึงไม่เล่นล้อคาร์บอนอ่ะ
เอ่อล้อคาร์บอน ผม
ผมเห็นหลายคนเล่นแต่ล้อคาร์บอน
ใช่ครับผมชอบสีสันนะสีสันสวยดีแล้วเอ่อพื้นฐานของล้อนี่ก็แข็งแล้วด้วย
อ๋อ
ด้วย
เพราะว่าการแต่งแต่ละคนมันก็แล้วแต่สไตล์
ใช่ครับแล้วแต่ แต่ส่วนมากจะมาจับจังหวะกันในในในตอนซ้อมในตอนแข่งกันอีกทีหนึ่ง ก็กว่าจะเซตได้ก็ใช้เวลาเหมือนกันครับใช้เวลา ไปซ้อมอยู่วันหนึ่งเลยอืม
แล้ววันนั้นอ่ะรางที่ Thaniya มันยากสุดตรงไหน
เป็นจังหวะปล่อยตัวเลยครับปล่อยตัวเจอเอ
ไอ้ตรง
บี ยาวๆนะ
ไอ้ตรงที่เป็นเนินสีขาวติดกันสองอันนั่นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ อืมจะเป็นจะเป็นจุดเดียวเลยส่วนจุดอื่นเนี่ยนักแข่งหลายๆท่านเนี่ย สบายมากน่าจะรู้กันอยู่แล้ว
อืมเพราะผมเห็นไม่มีใครหลุดเลยตรงอื่นอ่ะมีหลุดแค่ตรงนั้นที่เดียว
ใช่ครับอืม
ทุกคัน
เพราะว่าเพราะว่าเอ่อ mechanic ของของของรถเนี่ยมันต้องต้องสัมพันธ์กันธรรมดา เราจะเล่นกันสามรางใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ของ Tamiya ของ Tamiya เนี่ยจะเป็นห้ารางซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าองศาแล้วก็จัมป์เนี่ยมันแตกต่างกันอยู่นะรถที่วิ่งสามรางวิ่งอยู่นะครับวินตลอดแต่พอวิ่งห้ารางไม่ได้ก็มี วิ่งห้ารางได้มาวิ่งสามรางไม่ได้ก็มีเหมือนกัน
แล้วเซตยากไหมหมายถึงว่าระหว่างสามรางกับห้ารางเนี่ยมันต่างกันยังไง
ขึ้นอยู่กับลายสนามเลย
สามเลนสามเลนกับห้าเลนอ่า
ผมว่าผมว่าเอ่อห้าเลนก็ยากนะ ห้าเลนก็ยากครับถ้ามันมีดิจิตอลเข้ามาอีกเนี่ยผมว่าโอ้โหยากเข้าอีก แต่วันนั้นจับจับจังหวะเจอพอดีครับได้พอดี
แล้วจังหวะของการเล่นไอ้เนินสองจัมป์นั้นอ่ะมันมันมันอยู่ที่อะไรอ้นคิดว่ามันอยู่ที่อะไร
อืมหลักๆคือเบรกกับกำลังรถครับ
เบรก
ใช่ครับสองอย่างเลยถ้ากำลังไม่ดีใช่ไหมครับเอ่อตกล่อง
ใช่มันมีร่องอยู่ตรงกลางที่เป็นตัว
ใช่ ใช่ตกร่อง
V ตรงเนี้ย
ใช่ครับ บางคันเนี่ยคาเลย วิ่งไปไม่ได้ก็มีบางคันกำลังมากพยายามจะลูด แล้วลงโค้งใช่ไหมมันไม่ทัน ก็ต้องใช้เบรกช่วยวันนั้นก็หมดเบรกไปเยอะเหมือนกัน
กายลองลองเข้ามาดูเบรกหน่อยอ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูเบรกของคันนี้นะครับอันนี้อันนี้เป็นความลับไหมดูได้อ๋อดูได้นะครับ
ไม่ครับได้ ไม่ไม่ซีเรียสอยู่ครับเป็นแนวทางให้หลายๆท่านแล้วก็มือใหม่ด้วย
ใช่ครับ เดี๋ยวเผื่อมือใหม่คนไหนไม่รู้นะครับทำไมทำไมคันนี้ถึงต้องเป็นเบรกหน้าน้ำเงินแล้วก็ข้างหลังดำ
ตอนแรกเป็นเบรกชมพูหมดเลยครับแล้วมันติดปัญหาที่ว่าโดนโดนจำแรกจำเอเนี่ยเราหน้าลงครับ อ่าเราเปลี่ยนเป็นดำบ้าง
อืม
คราวนี้หน้าเหิน หน้าเหินเปิดเลยครับล้มเลยลงไม่ทันอืม
แล้วกว่าจะได้นานไหม
มันถ้า โอ้นานครับ บางจังหวะมันลงเนี่ยลงเข้าไปในเหลี่ยมพอดี แต่ความต้องการในความต้องการผมตอนนั้นน่ะคือต้องการให้รถเนี่ยเลยจัมป์ A เพื่อลงกลางของตัวเอ่อ B อีกทีหนึ่ง แล้วยิงเพื่อให้พ้นอีก B step อืม
อืม เพราะผมเห็นบางคันอ่ะถ้ากระโดดข้ามเลยอ่ะมันก็ไม่ได้นะหมายถึงว่ากระโดดจากจาก
ครับรอบ จัมป์ A
อ่าจามเอแล้วไปลงอีกข้างหนึ่งอ่ะ
นั่นคือมันมันมันจะคุมไม่อยู่หลังๆครับรถรอบมา
ใช่ มันจะมีปัญหาตอนรอบสี่รอบห้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ
อืม ซึ่งมีผลเราเลยต้องมามาคุมเรื่องความเร็วอีกเบรกก็สำคัญ
ครับ
ถ้าถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ยมันไม่ match กันรถก็ช้ารถ เบรกสะดุดเสียจังหวะก็มีครับ
เอาแล้วอย่างอย่างเบรกหลังเนี่ยทำไมเบรกหลังคันนี้ถึงต้องเป็นองศาแบบนี้ครับ
เอ่อพยายามจะให้ให้หน้าทำงานมากสุดแล้วหลังเนี่ยคือพยายาม สัมผัสนิดเดียว
อืม
อืมเพื่อกดให้หน้าลงครับ
ถ้าสมมุติว่ามันเรียบ เรียบแบบไม่ไม่มีองศามันจะเป็นยังไง
เอ่อครั้งแรกที่ผมทำก็ทำแบบนั้นนะ
ได้ลองป่ะ
ลองครับ
เป็นไงครับ
เรียบร้อยไม่ได้
ไม่ได้หมายถึงว่ามันมันมันติดแบงค์หรือว่ายังไง
หน้าหน้าคว่ำเลยครับหน้ามุดเลย
แต่ผม
มันตบมันตบโดนโดนโดนเบรกหลังแล้วหน้ามุดเลย
อ๋อ แต่ผม ผมรู้สึกว่าถ้าเราไปกดเบรกต่ำมากมันก็จะติดแบงค์อีกถูกป่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ ในในวันนั้นรู้สึกว่าปัญหาจุดเดียวเลยฮะตั้งแต่จังหวะปล่อยตัวตรงนั้นเลยพี่
กายกายเข้ามาที่ใกล้ๆรถแป๊บนึง แล้วอย่าง body คันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวที่หายากใช่ไหม
ใช่ครับตัว limited ใช่ฮะ
อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยผมเห็น
ก็
กล่องละห้าร้อยเนี่ยหาได้ง่ายมากเลยสมัยก่อนนะตอนแรกๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ ตอนนี้ราคาสตาร์ทที่พันสองฮะ
โอ้แบบเต็มแบบครบกล่องเลยนะแบบกล่อง
ใช่ตอนนั้นผมก็ไม่ทราบครับผมก็พอได้มาก็ประกอบเล่นเลย แต่พยายามพยายาม save ไม่ให้ body มันเสียตั้งแต่รู้ว่ามันหายาก
เดี๋ยวขอดูข้างใน
แต่เอาไว้วิ่งงานงานใหญ่ๆงานสวยๆเงี้ยแบบอยากให้แบบเดี๋ยวมาวิ่งฮะเก็บไว้
ใช่เก็บไว้ก็
ประกอบแล้วไม่ได้เล่นก็มันก็สงสารรถอ่ะ
เก็บไว้มันก็จะอยู่ในกล่อง
ใช่ครับ
อ่าดูข้างในนะครับอย่างอย่างคันนี้ก็จะมาในชุด part สีเขียวแล้วก็อันนี้เป็น เป็นตัวที่มันเป็นกากเพชรใช่ไหม ใช่ป่ะครับใช่อันนี้มาจากอันนี้มาจากรถอะไรครับ
ครับผมใช่ครับตัวกากเพชรตัว แมทเฟรมฮะ
แมทเฟรมที่เป็นขาวแดงใช่ไหมอ๋อ
ตัว ใช่ครับตัวเริ่มต้นเลย ผมชอบดี
แล้ว
สวยดีฮะ
ส่วนยางเนี่ยทำไมเราถึงใช้เป็นมารูนสี่เส้นอ่ะ
ในวันนั้นที่ผมเล่นเป็นมารูนมันมันได้ตรงที่ว่าเออ
อืม
เอาวันนั้นวันนั้นที่ผมที่ผมเล่นนะผมใส่เป็นยางดำครับยางมารูนวิ่งไม่ได้เลย แต่อันนี้พอดีอันนี้เป็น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 งานอีกรางหนึ่งต้องเปลี่ยน
อืม
วันนั้นที่ใส่ยางดำคือเขามีความเหนียวกว่ากว่ามารูน
อ๋อ
พยายามโดดจำ A แล้วไปลง B ให้วิ่งได้ต่อไม่ให้ล้อฟรีทิ้งเพื่อไม่ให้รถมันเสียกำลังครับ
ครับ
หลักๆเลย
แล้วอย่างวันเนี้ยเราเรามาเล่นที่ที่ เค บี เนี่ย
ครับ
มันจะใช้ยางดำได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ที่จริงที่จริงใช้ได้ฮะใช้ได้แต่เป็นจังหวะของของรางวันนี้เนี่ยมันจะมี สะพานขาดเออไม่ใช่มีหลังเต่ามีเอ่อสะพานด้วยซึ่งรถมันจำเยอะมาก
อืม
จำเยอะมากที่จริงใส่ยางยางยางดำก็ได้แต่เป็นจังหวะบางจังหวะเนี่ยล้อหลังลงล้อหน้าลงมันพุ่งมันดีดออกไป
อ๋อแต่ละรางมันก็แล้วแต่อุปสรรคด้วยเนาะอืม
ใช่ครับใช่ Tamiya มันเลยมีอุปกรณ์ support ให้เราสามารถเซ็ตรถหลาย ๆ
แล้ว
หลายๆรูปแบบ
แล้วอย่างวันนั้นอ่ะที่ที่เราชนะเนี่ยเราได้ลองเล่นโครงอื่นป่ะ
ลองครับ
เป็นไงครับ
ลอง Super FM ด้วย
แล้วซูเปอร์ทูอ่ะ
Super ทู ก็ลองไม่ได้เลย Super ทู
อ๋อ
นี่หน้าเปิด กระเด็นหมดเลย
อืม
มาจบที่ FMA ครับตัวเลือกสุดท้ายตอนแรกตั้งใจจะส่งเข้าประกวดเนี่ยเป็นเอ่อ Super FM เลย
เพราะผมเห็นหลายหลายคันอยู่ส่วนมากมันก็เป็นซุป โครงเนี่ย FMA
ครับเห็น
Super เอฟ เอ็ม ก็มีนะแต่ว่าวิ่งไม่ได้เท่าไหร่แล้วก็ Super Two นี่ก็
ใช่ ใช่ครับ เป็นบางสนามจริงเป็นบางสนาม
อืมใช่มันชอบมันชอบแบบอย่างเงี้ย
หน้าเปิด
เวลากระโดดอืม
หน้าเปิดใช่ครับแต่ก็
มันจะเซตยังไงมันก็สู้อันนี้ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับเพราะเห็นว่ามันได้รับความนิยมผมเลยลองกลับมาเล่นดู สำหรับของตัวนี้ธรรมดาปกติแล้ว standard ผมจะยืนอยู่ที่ bmax Standard เนี่ยจะยืน Super ทู กับ Super FM อืม
แล้ววันนั้นอ่ะเราอย่างมอเตอร์เนี่ยเราต้อง run ไหมวันนั้นใช้มอเตอร์อะไรนะ
มอเตอร์วันนั้นผมเอ่อผมใช้ไล่ลงมาจากตั้งแต่ Hyper Light Dash นะครับแล้วก็อะตอมมาจบที่ Torque Tune ฮะ วันนั้นก็คือแกะกล่องเลยพี่ไม่ล้างด้วย อืมพบปัญหาว่าถ้าล้างแล้วลั่นลั่นแน่ๆใช่ครับมันเกินแต่ก็พยายามพยายามพยายาม
อ๋อมันจะเกินใช่ไหม อย่างอย่าง อย่างมอเตอร์มันจะมี ต่ำสุดก่อนมอเตอร์ขาวก่อนแล้วก็แล้วก็อะไรนะ
อ่า เอ่อ
สีก็ได้สี
อ่าฟ้าส้ม
อ๋อมันเป็นฟ้าส้มดำ
ดำ ใช่ครับ อืมแต่ฟ้านี่เนปจูนมั้งไม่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 เห็นละ ไม่เห็นละแต่ก่อนก็เคยเล่นอยู่
แล้วดำ ดำกับส้มนี่อันไหนแรงกว่า
ถ้าในเรื่องของความเร็วปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบรางยิงๆนะผมว่าทอล์กจูนสีส้มไหลกว่า
ปกติอันไหนแรงกว่า อืม
แต่ถ้าแบบมีอุปสรรคเยอะๆเนี่ยฮะอะตอมมาได้อยู่ ซึ่งแต่ก่อนก็เล่นอยู่เหมือนกันเล่นรุ่นสต็อกก็ผมใช้อะตอมอย่างเดียว อืม
อ๋อแล้วรอบมันจะไม่เกินด้วยเนาะ
ใช่ครับจะมีกำลังแล้วก็เพราะว่าเอ่อรุ่นสต็อกที่ไทยเราเล่นกันเนี่ยส่วนมากจะเป็นสามราง อืมซึ่ง แน่นอนครับ <laughs> สะพานขาด หลังเต่านี่เยอะมากเลยใช้อะตอมที่มีกำลังเยอะอืม
อย่างถ้าเราใช้ถ้าเราใช้ วันนั้นถ้าเราใช้เบรกชมพูหน้าหลังมันจะเป็นยังไงนะครับ
สิ่งที่ได้คือ รถวิ่งไม่ได้ครับ
มันจะเป็นไงหมายถึงว่ามันติดแบงค์ไหมหรืออ๋อติดแบงค์ด้วย
ติดครับ ติดด้วย เปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อกลางก็แล้ว ล้น ล้นไปเลยฮะเปลี่ยนล้อเล็กก็ติดเนินอีกด้วยอืม
อ๋อ
ใช้เวลาเซ็ตสักพักเลยฮะอืมวันนั้นลางานไปครึ่งวัน
เพราะมันเล่นยากมากนะวันนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ผมยังตกรอบแรกๆเลย
มาจับจังหวะเจอก็เบรกเบรกเบรกฟ้าเนี่ยฮะอืมมารู้อีกทีหนึ่ง
แล้วอย่างอย่างตุ้มเนี่ย ทำไมมันถึงต้องมีคู่หน้าด้วยอ่ะ
เอ่อที่จริง
ถ้าถ้าถ้าไม่มีมันจะเป็นไงครับ
ที่จริงก็ได้นะครับที่จริงมันก็เล่นได้แต่ผมเอาความชัวร์ให้ให้มันลงเร็วไว้ก่อนฮะในเมื่อกำลังกำลังรถมันได้ใช่ไหมครับเราเลยอยากจะคุมหน้าให้มันลงไวนิดนึง
อืมเพราะว่าบางทีที่เราถามเนี่ยแบบเด็กรุ่นใหม่เด็กใหม่ๆอะไรเขาจะไม่รู้ไงว่าทำไมบางคันจะมีแค่สี่สี่จุดตรงนี้แล้วก็
ครับ อ่า ครับ ครับ
รุ่นนี้ทำไมมีข้างหน้าด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ก็ผมก็ จำจำครูภาคและจำจากหลายๆหลายๆคนหลายๆทีมใหญ่ๆนะที่เล่นนะครับผมก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะมันขับหน้าอยู่แล้วมอเตอร์ก็มี
ใช
จุดศูนย์ถ่วงอยู่แล้วน้ำหนักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
่
พอพอไม่ใส่มันต่างพอใส่แล้วมันต่างเลย
เพราะว่าบางทีเราก็สังเกตนะ
ใช่ครับ
มันปกติมันก็น้ำหนักมันก็ลงหน้าอยู่แล้ว
ครับ ตอนแรกผมใส่ ด้านหน้าเป็นตัวนี้ตัวเล็ก ไม่พอครับ อืมก็เลยขยับลองเปลี่ยน
แล้วมันลงเร็วกว่ากันไหม
อืม นิดนึงฮะส่งผลเลย ส่งผลเลยตอนแรกใส่เวทผมใส่เวทใหญ่ซึ่งตัวรถมันมีความเร็วมันมี torque ของมันอยู่แล้วเนี่ย น้ำหนักรถมันมากใช่ไหมครับมันล้นเลย ก็เลยปรับปรับเอ่อ ปรับตำแหน่งของเวทใหม่ ซึ่งโอเคเลย จับเจอปุ๊บ ผมหยุดซ้อมเลยฮะอืม
แล้วอย่างวันนั้นอ่ะเราได้ได้ลองไลท์แดชไหม
ลองครับ
ลองเหมือนกัน
โอ้ไม่ไหวฮะ
เร็วไป
ครับไล่เฟืองแล้วไล่ทุก step แล้ว ถอดล้อกันสนุกแล้ววันนั้น เผาคดเลยฮะ
แสดงว่ามันยากจริงนะสนามนั้นยากมาก
<laughs> ครับยากจริง ดูดูจากในในเพจที่ Tamiya ลงเนี่ยไอ้ดูเหมือนง่ายแต่พอไปดูหน้างานจริงปุ๊บโอ้โห ไม่ใช่เลยฮะ
ใช่บางทีเราดูในรูปมันเหมือนง่ายนะ
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าเดี๋ยวไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะไปทำอะไรบ้าง
เอ่ออย่างแรก
เขาเขาเขาได้บอกไหมว่าให้เราไปทำอะไร
อ๋ออันนี้ที่ผมได้รางวัลเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ
มีพาไปเที่ยวไหม
เป็นบัตร gift voucher ไปกับทางเอ่อยูนิไทยทราเวล นะครับอันนี้ก็รอรอทางเอกสารเดี๋ยวตอนนี้ยื่นเอกสารไปแล้วนะครับโชคดีที่มีพาสปอร์ตอยู่
อย่าลืมเอาเคล็ดลับของญี่ปุ่นมา
<laughs> ได้ครับได้ครับว่าจะแต่ต้องต้องดูแบบว่ารถผ่านหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าทางทัวร์เขาเขาก็บอกไว้แล้วครับว่าเอ่อจะไม่ให้แตกแถวเลยอืม
อ๋อหมายถึงว่าก็คือเขาไปไหนเราก็ไปตามเขาอย่างนี้นะ
ครับ ใช่ใช่แต่เสียอย่างเดียวฮะได้ที่นั่งเดียวแฟนต้องซื้อตั๋วไปด้วย
แต่ก็แหมแต่ก็เหมือนประหยัดไปครึ่งเลยนะ
ใช่ครับดีใจมากเลยฮะ
ใช่ครับ
ดีใจมากเลย ไม่เคยไม่เคยได้สัมผัสอะนี่ครั้งแรก
เพราะว่า รถมันก็ต้องชัวร์ด้วยนะครับมันถึงจะเข้าได้นะวันนั้นนะ
ครับ แต่ผมชอบ body เอโครงตัวนี้นะกากเพชรนะ
แล้วอย่างถ้าเราไม่ใช้ body แบบนี้อ่ะมันจะวิ่งได้ไหม
ได้ครับ
ลองแล้ว
ใช่
เคยใส่อะไรอ่ะ
เอ่อใส่บางทีผมก็ใส่ body ของ Broken G บ้าง Broken G กับ Strato
อ๋อ แล้วคิดว่ามันวิ่งต่างกันไหม
เอ่อก็มีบ้างครับเพราะว่าตัวตัว weight ก็มีผลตัว weight ของ body ก็เกี่ยว
อืม รูปทรงอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ใช่ครับตัวนี้จะหลบอากาศได้ดี downforce ดีกว่า ช่วยได้
เพราะผมเคยสังเกตถ้าเป็น Broken G มันก็ได้นะแต่ว่ามันจะ
เต็มเต็ม
โดดไม่เออมันโดดไม่เหมือนนั้นเนี่ย
อืม ครับผม
ยังไงนี่มันก็โดดตรงว่ะ
ครับบางที ของเพื่อนผมก็ แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะ Broken G เหมือนกันวันนี้ไม่ได้มา เล่นดีมากเลยฮะ Broken G เลย
คือโดดแล้วมัน มันก็แล้วแต่คนเซตอะเนาะ
ใช่ครับ
บางทีมันก็เพี้ยนบางทีมันก็ตรงอะไรเงี้ย
ครับ โอ้แต่รถของเพื่อนผมเขาดู weight weight แน่นนะ weight เยอะมาก
หลายๆอย่างรวมกัน
ใช่ครับปัจจัยหลายๆอย่าง แต่ว่าแต่ว่าแบบมองว่าตัวรถถ้าเราเซตได้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทรงเนี้ยถึงจะทำก๊อปปี้อีกคันหนึ่งก็ไม่เหมือนกัน มันต่างกัน
อืม
เรื่อง เรื่อง mechanic ของตัวรถพวกนี้ต่างกันอยู่ จังหวะเราเซตอะไรด้วย สนุกครับ
อืมแล้วอย่างโลหลังเนี่ย ถ้าเราใช้เป็นโลใหญ่มันจะต่างกันไหมการวิ่ง
โลใหญ่โลใหญ่ก็จะได้เปรียบในเรื่องของความไวไวในโค้งเลยฮะ
อืมแต่สนามสนามในวันนั้นอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้โลใหญ่ใช่ไหม
ผม ใช่ไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่ามันมันมันจะเป็นลักษณะคือยิงมากกว่าทางตรงมากกว่า
อ๋อ
อาจจะขึ้นแบงค์เลี้ยวปกติ แต่ถ้ามีแบบว่าเอ่อมาม่าดิจิตอลเลยพวกเนี้ย ก็ต้องเซตอีกทีนึงฮะ ด้วย กันชน multi ก็ต้องเปลี่ยนด้วยฮะบางทีตัวเนี้ย ไม่เหมาะกับดิจิตอลก็มีเหมือนกัน
หมายถึงตรงนี้ครับหรือว่าตรงนี้
มีโอกาส ด้านหน้า
อ๋อด้านหน้า
อืม มันจะไม่เหมาะกับดิจิตอลที่สังเกตนะฮะครับ
อืมหมายถึงว่าถ้าเจอดิจิตอลมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เอ่อลักษณะคือถ้าเราเซตแบบนี้มันจะโดนด้านนี้ก่อนนอกจากจะเซตลูกปืนเซตแบริ่งรับตรงนี้
อ๋อ
ช่วย
แล้วมันจะ มันจะผิดกฎเขาไหมถ้าสมมุติว่าเราใส่ลูกปืนตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ทาง Tamiya ไม่จำกัดเรื่อง
อ๋อไม่จำกัดโลอยู่แล้ว
roller ใช่ครับใช่ เป็น support อีกทีหนึ่ง
อ๋อเออผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่ามุมนี้มันจะโดน
ใช่ฮะ ผมก็วันนั้นผมก็เซ็ตวันนี้ก็เซ็ตรถด้วยเหมือนกัน ลองดูแต่ก็ถอดแหละมันไม่ได้จำเป็นกลัวจะเป็นน้ำหนัก สร้าง weight มากขึ้นอะไรเงี้ยกลัวตรงนั้นเหมือนกัน ครับ
ครับ สำหรับ รายละเอียดของรถคันนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับคุณอ้นได้บอกแล้วว่าเซ็ตยังไงนะครับ คนไหนที่สนใจจะทำโครง FMA นะครับก็ดูเป็นตัวอย่างได้ คำถามสุดท้ายเลยคันเนี้ยใช้งบประมาณเท่าไหร่
ครับ โอ้โห
รวมๆก็ได้ประมาณ
รวมๆเอ
ห้าพันถึง่ไหม
อถึงฮะ
อ๋อ
ครับผม
ครับ อันนี้ก็ ทำนะครับงบประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาท
ครับ แล้วก็
เพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยแท้หมดเลย
ครับ
เวลาเราเล่นงาน Tamiya ต้องแท้อยู่แล้ว
ต้องแท้ใช่ครับเพราะทาง รอบนี้ทาง Tamiya เนี่ยจะละเอียดเห็นมีกรรมการจากเวียดนามมาด้วยแล้วก็ทาง
ใช่ครับเขาตรวจเข้ม
ใช่ทางประธานญี่ปุ่นก็ตรวจเองด้วยเหมือนกัน ก็ดีใจครับดีใจ
เพราะคันนี้แท้แม้กระทั่งน็อตก็แท้เนี่ย
ครับ
เห็นสีก็รู้แล้ว
ต้องต้องเอา ต้องทุ่ม
อืมครับ
งานแบบนี้สนุกครับอยากให้หลายๆคนเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะหรือทาง เอฟ ซี ของช่องนะครับเข้ามาเล่นเข้ามาปรึกษาสอบถามได้นะครับแล้วก็พี่ๆหลายๆคนเนี่ยที่มีประสบการณ์เขาพร้อมที่จะแนะนำอยู่แล้วมือใหม่นะฮะเล่นได้ step แรกก็ standard bmax ก็เล่นได้เหมือนกัน เล่นได้ทุกคน นะ
bmax กับ Standard ก็จะต่างกันแค่มอเตอร์
มอเตอร์ใช่ครับ
นอกนั้นก็เหมือนกันหมด
ถ้ามอเตอร์เพิ่มก็ต้องมาคุมกันอีกทีนึงนะ <laughs> คุมเบรกคุมทางสุดๆอืม
ใช่ แล้วแต่อุปสรรคอีก
ใช่ครับแล้วแต่แล้วแต่สนามณตอนนั้นนะ
ใช่ผมอยากตั้งแต่วันนั้นที่ได้นะผมอยากดูมากเลยคันเนี้ยอยากรู้ว่าทำยังไง step เป็นยังไงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเพราะว่ารถมันเหมือนกันทุกคันแหละ
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ว่ามันอยู่ที่การ setting
ครับอืม
ครับ
ในวันนั้นก็ได้ได้อะไรจากเพื่อนด้วยมันชุลมุนจริงนะไม่ว่าจะเป็นแกนล้อ นะฮะแล้วก็เอ่อเบรกด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็เฟืองครับเออ
ครับ โอเค
ได้จากเพื่อนมา
สำหรับรายละเอียดคันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีนะครับ